พ้อกันเก่าทุกคนทุกคนตอนสามโมงครึ่ง ค่าเวียกค่าธุระมื้อนี้นะทุกคนนาตาลีสิเว้าสู่ฟัง ไปแก้ไปปลดแนวบ่ดีไปสะสางล้างถ้วยแนวแนวบ่ดีออกเพราะว่าคนน่ะหุ่มปึกๆมาเบิ่งไพ่เบิ่งดวงกับนาตาลีทุกคนทั้งโทรศัพท์แหน่ทั้งมาในเรือนแหน่เออเขาน่ะบ่เชื่อก็พอเชื่อเด้อทุกคนสู้ๆ <laughs> อันนางเป็นแก้ราหูดำออกไปสูดไปสอดออกอันใดบ่ดีอันใดบ่งามไปปลดไปไปปลดไปปล่อยไปสูดไปสอดออกเลย คือจะว่ามีแรงยาวๆมีแรงยาวๆกระเทียม อืมพอสู้พอไปพอมาถูทุกคน ก็ได้ลาว่างเวียกว่างงานแล้วก็มาทำคลิปมื้อนี้น่ะก็ค่ำละสามโมงเผื่อแล้วก็ประมาณสี่โมงครึ่งกว่าๆสิตำบักแตงสับแล้วเรียบร้อยแล้วล่ะบักแตงก็ขาวเบิ่นๆอยู่จั่งว่าชีวิตเราน่ะทุกทุกคน อันใดก็คันว่าบ่เชื่อก็พอเชื่อคันว่าบ่ลบคันบ่เชื่อก็อย่าลบหลู่เด้อนาตาลีสิบอก อันใดพอเฮ็ดได้ก็เฮ็ด พอเฮ็ดเฮ็ดไปก็พอเฮ็ด อันใดเฮ็ดได้ก็เฮ็ดไป ไปซอกไปเบิ่งไปนำไปส่องเบิ่งนำไปส่องเบิ่งเบิ่งนำมดนำหมอว่าของหยังคาหยังชีวิตเราคือบ่ขึ้นบ่เกิน คือมาคาแท้ว่าซั้นซะ หาเงินคือบ่ได้ คือของคือคาว่าซั้นซะ คือมาขัดคือมาของอยู่คานำหยัง ไปหาหมอเบิ่งเด้อหาหมอที่เขาเจ้าดูดวงบ้านใกล้บ้านเคียงหั้นแหละ บักแตง เพิ่นก็สิชี้บอกทางออกบอกทางเข้า หมอฉีดยาก็ต่างหากหมอนั่นดูไพ่ดูดวงก็ต่างหากทุกคนไปลงเบิ่งเพิ่นก็สิแนะนำว่าอันใดบ่ดีถ้าว่ามีเคราะห์มีเข็ญเพิ่นก็สิบอกเราไปแก้ไปปลดหั้นน่ะนาตรีไปแก้ไปปลดแล้วพะมีเหือมีแรงขึ้นช่วงว่าที่นาตรีพารถล้มหั้นเด้พารถล้มนาตรีก็ไปซอกไปตองเบิ่งไปซอกเบิ่งไปซอกเบิ่งไปแก้ไปปลดแล้วคือว่าไข้ขึ้นกว่าเก่าปัดแต่น้อยจนใหญ่นาตรีบ่เคยรถล้มจักเทื่อได้นั่งสมาธิเพียงท่าแต่มื้อนั้นน่ะฝัน ฝันเขาในหมู่เบ้ลิบเข้าไปโลดล้มไปเลยมักนาวทุกคน ไปแก้ไปปลดราหูดำอันว่าแบบลาวๆเรามักนาวเพียงหนึ่งแก้ปลดออกก็ว่าไข้กว่าเก่า เอฟ ซี ก็คอมเมนต์มา หลายอยู่ในคอมเมนต์เฮาคลิปมื้อนี้นะ คือว่าบ่ของบ่ค่าปานใดนะแป้งนัว ราหูดำราหูดำเข้านาตาลีนั่นเข้ามาหกปีแล้วเพิ่นท้วงนะ ราหูดำจะได้นนนาลีเพิ่นบ่ฮู้เพราะว่าเพิ่นบ่ฮู้ราหูดำก็คือขอเข็นเอ็นให้ขอแนวบ่ดีแนวบ่งามที่ว่า พาเฮาล้มพาเฮาเจือกพาเฮาขี่รถอันที่ว่าเฮ็ดให้เฮารถล้มรถเจือกหั้นเด้ น้ำตาล แล้วก็เฮาหาเงินหาทองบ่ขึ้นบ่เกิดเนาะทุกคนก็คืออันนี้แหละเฮาก็คันว่าบ่เชื่อก็อย่าลบหลู่นะทุกคนไปซอกไปต่อเบิ่ง เกลือ ไปซอกไปต่อเบิ่งว่าเพิ่นให้แก้ให้ปลดอันใดก็แก้ลองเบิ่งถ้าว่าเพิ่น ปลาแดก เฮาก็สิส่วงขึ้นจักหน่อยเฮาก็สิยิ้มได้หัวได้สู่ทุกคนก็สิสู้ๆไปแต่ละมื้อแต่ละเว็นหั้นเด้ อืมนาตาลีว่าไข้ขึ้นกว่าเก่าได้ ไข้ขึ้นกว่าเก่า ปลาแดกสองปลาแดกมันสิบ่เค็มบ่ทุกคนนางอยากใส่ตอนนะเห็นตอนน่ะว่าเห็นตอนปลาแดกแล้วเป็นเวียนเป็นเวียนอยู่ เอาตอนหนึ่งก็พอนี่นะ ตำอยู่อันหน้าบ้านหน้าบ้านข้างเรือน ช่วงประมาณสามโมงครึ่งทุกคนเนี่ยก็วัน วันอาทิตย์วันที่สองวันที่สาม แมงวันกับอันนั้นปลาแดกมันก็คู่กันอยู่แล้ว บักแตงก็บ่หลายปานใดทุกคนเห็นบ่เห็นแน่บ่เห็นแน่ บ่ซีไปจองอย่านอนกด อืม เอามักนาวใส่อยากเค็มจักหน่อย เค็มแก่แหละ บ่แม่นนัวแก่ เฮาก็บ่ได้ง่วมกล้องให้เห็นทุกคนเพราะมันอยู่มันอยู่ผูกกล้องก็ได้ เอาต้มสากกระเบือแมงวันเด้ย น้ำตาลเธอ นาตาลีมีกุ้งจ่อมใส่น้ำนิดนึง เขาเฮ็ดเองใส่นี่แหละ สิพากินอยู่กลางเดินเนาะทุกคนมื้อนี้ อย่าลืมเด้อชีวิตเฮานั้นถ้าว่าสู้ชีวิตถ้าว่ามันบ่ขึ้นบ่เกิดน่ะไปซอกเบิ่งนำหมดนำหมอนำเบิ่งกะคนลางคนก็บ่เชื่อบ่เชื่อหมดเพิ่นหมอหมอเพิ่นท้วงน่ะบ่ได้เชื่อใดอื้อ ก็แล้วแต่ผู้เชื่อก็เชื่อผู้บ่เชื่อแล้วก็แล้วไปตามบุคคลเนาะทุกผู้ทุกคน อ่ะพวกเขาเจ้าค้าเจ้าขายเขาเจ้ามีแต่ดูดวงเบิ่งได้ การค้าการขายเขาเจ้า อันนาตาลีคือบ่เฮ็ดเองคือบ่ดูเองว่ะเฮาก็เฮาก็ดูดูภายหนึ่งอันนั้นมันภายหนึ่งหมอคนละภาย ตำมักแตง อืม แซ่บขนาดทุกคน นาตาลีใส่เป้งนัวล่ะบ่ ฮึ คือจะว่ายัง ย่านยังแท้ๆทุกคน ฮึ
เห็นเปิ้ลนะ
บ่เห็นขี่รถได้ไวเนาะ มาเด้อกินตำบักแตง ฮักก็เบิ่งดวงแล้วว่าเจ็บเบิดก้านคอนี่
ห่านก็
อืม
ห่านก็เหนียวเหนียว
แซ่บแล้ว ผักบุ้ง
ห่านเบาเบา
ฮะ
เบาเบา
อืม แซ่บ กินแบบ แบบรัวเลยนะ เอากุ้งโห้ยนะทุกคน เฮาน่ะกินหยังก็ได้ทุกผู้ทุกคน เอฟ ซี เฮ้ยกินจังได๋ก็แล้วกินแล้วแล้วแล้วไปนะเข้าสู่ชีวิตได้ทุกคน อ่านาตาลีบ่ได้กินประจืดประจืดคือหมู่นะ ถ้าแม่นี่มีลูกมีผัวผัวคือสิแพง เพราะเฮาบ่ได้เฮาบ่ได้บ่ได้ลิ้นบ่ได้กินเนาะ บ่ได้ลิ้นบ่ได้กินบ่ได้กินเหล้ากินเบียร์บ่ได้กินหยังกินแต่แบบนี้แหละ ค่ำมาแลงมาก็นอนถ้าแม่นมีลูกมีผัวน่ะผัวคือสิแพงเบิดมื้อเบิดคืน <laughs> อืม อืม น้ำ อยากกินตอนปลาแดก นะปลาแดก อืม ผมน่ะเนาะ ไปโปไปทำงานไกลถิ่นไกลแดนทุกคนเนาะ สู่สู่ชีวิต เพื่อนนาตาลีไปทำงานนั่นทางบ้านพี่น้องทางกรุงเทพนั่นน่ะ ทางลาวเขายังบ่ได้ไปจักเทื่อมีแต่ไปเที่ยว ไปก็ไปนำเขาเจ้าหั้นแหล้ว สู้ชีวิตทุกคน ข้าวกันกินก็ยอม น้ำกินก็ยอมจันยันเงินเบิด ยันบ่พอค่าห้อง สู้ๆได้ อยากกินแนวแซ่บนัวบ่ได้กินแล้ว ค่าห้องพัด พันห้านาตาลีอยู่นะเพื่อด้ามเพื่อไพ่กระวูกอีก น้ำก็กกไผกกมัน ล็อกกุญแจไว้แต่ละกกแต่ละห้องนะ แค่ทุกคนว่าพูดถูกฟังพูดสู่ให้ชนจะผ่านมานะสู้ สู้ชีวิต อืม ตอนประเด็กมันใช่มันมันหกชีวิตว่าสิกิน อืม คือนาตาลีทุกมื้อนี่ก็สู้ชีวิต คือเราอยากไปหาผู้หาคน เราน่ะว่าสิว่าเว้านำผู้นำคนเขาผัดคนผัด กับเราก็ผัดบ่อยากปานใดทุกคน เออเป็น มันมันเป็นที่เป็นที่เป็นที่หลบหั้นนะมันเป็นอย่างมัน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 บ่บวกนะมันเป็นเป็นไม้หลบหั้นนะ เรารู้จักบางเทื่อเราก็สู้ สู้เฮ็ดคือบ่รู้แล้วก็แล้วไปดอก ที่จริงเราก็รู้นะคนเราเป็นคนเราก็รู้อยู่แล้ว บอกเขาว่าว่าคนเราเห็นว่าเขาบ่ปากก็จะว่าเขานอนหลับเด้อว่าจั่งซั้นน่ะแม่นได้ทุกคน เนาะ นะ จักโมงจักเวลาแล้วบ่ นาทีก็หลายแล้ว แนมบ่เห็นมันมัวเลย มันเป็นกล้อง iPhone iPhone อันสีแดงจึ่งคืงอยู่ ไปแล้วไปปากันแล้วพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่ถ้าว่าถูกอกถูกใจคลิปนี้นะก็ได้จุ่มแวะๆอยู่แต่ว่า <laughs> แต่ว่าถูกใจนะก็กดติดตามนางรัวๆไว้นี่เด้อ พอได้มีกำลังใจในทุกทุกคนเฮ็ดคลิปแต่ละมื้อแต่ละเว็นนะคนนาตาลีน่ะสู้สู้สู้หัวปักหัวขวำนะ คันแม่นมีลูกมีผัวผัวก็คือสิเพลงเนาะทุกผู้ทุกคนเพราะเราสู้เด้เฮ็ดกับข้าวกับน้ำกิน ค่ำมาแลงมาก็บ่ไปทางใดอยู่แต่บ้านอยู่แต่เรือน เฮ็ดคลิปเท่านั้นแหละสบายดีบัดนี้ค่ะ